สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องธิดาพาทัวร์นะครับ วันนี้เราก็จะไปกางเต็นท์กันที่เขาใหญ่ แล้วก็ไปเดินชมน้ำตกเหวนรก ใครที่เปิดเข้ามาดูตอนนี้แล้ว ก็ฝากติดตาม ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ช่วงที่เรามานี่ก็จะเป็นช่วงปลายฝนนะครับ เป็นต้นหนาวอากาศเย็นสบาย ถ้าพร้อมแล้วเราก็ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
รถหันษา ไปไหนต่อ
เขาใหญ่เขาใหญ่
มาดูอะไร
ดูกวาง
มาดูอะไรพี่น้ำ มาดูช้าง
ดูช้างเลย
วินมาดูอะไรพี่วิน นี่เราก็มาถึงเขาใหญ่แล้ว
สองสัตว์สองสัตว์
เราเข้าเขตสองสัตว์ อ๋อป่ะเขาให้เรามานอนตรงนี้
เขาไม่ให้เราไปอยู่รวมกับผู้คน เขาให้เราอยู่ในป่าเลย
เนื่องจากคุณเสียงดังเกินไป ใช่ไหมครับคุณดำ โอ้ นี่ถ้าดึกกว่านี้นี่ช้างช้างเขาบอกเจ๋ง ดาวกลัวไหม พ่อเก่งแต่เรากลัว
คือไม่มีคนเลยนะในเนี้ยแบบมีแต่มีแต่คาขนาดนี้มีแต่แคมป์คานั้นเลย
ตรงนี้ จะเป็นโซน
โซนเต็นท์หลังเต็นท์หลังคา
ใช่ถ้าเดินหลังคาจะแบกได้มานอนโซนนี้ นะอะไรเขื่อนลำตะคองเหรอ ค่อยไปดูกันปลายทางเป็นยังไง ตอนนี้ดูทางก่อน
ตอนนี้เราก็ได้ จุดจอดนอนนะครับ เป็นของ เขาใหญ่นะ ก็เป็น ครั้งแรกเหมือนกัน ที่ได้มานอนแบบจุดจอดนอนนะ เป็น คาแคมป์ ก็จะมีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำมีไฟให้เราใช้ด้วยนะ ก็ รถอย่างเราก็คันละสองร้อย แล้วก็มีเริ่มต้นสองร้อยนะ แล้วก็สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับ ก็แล้วแต่ขนาดรถ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตรงจุดเราเนี่ยมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง ก็จะมีพวกปลั๊กไฟ น้ำประปานะครับ อยู่ข้างหลังเต็นท์เราเลย แล้วก็สามารถใช้ได้เลย นี่มีเม่นด้วยนะครับ
ดูขนมันปะขนมันละไปเลย
เราจะไป น้ำตกเหวนรก
ว่าทำไมแห่งนรกโคตรไกล แตกกันหมด
ไปไปไปเดินเดินเดิน เก็บแรงไว้ก่อนอีกไกล
แต่เคียวบอกว่าสั่งมาด้วย โคตรนรกอะ
เดินมาเรื่อยก็จะ ข้ามสะพานตรงนี้ไปก่อน
อือหือ อะไร ว่าแล้วน้ำตรงนี้แรงแต่น้ำตรงนั้นไม่ค่อยแรงนะ หรือว่าถึงแล้ว ถึงแล้วมั้ง
และนี่ก็คือทานน้ำที่ลงของ น้ำตกเหวนรก
โคตรนรก
ไปครับเดินต่อเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันว่าจะสวยขนาดไหน เป็นไงบ้างครับน้ำตกเหวนรก
โคตรนรก
<laughs> เห็นมามามาอีกเปล่า ฮะ ก็เดินก็
ใกล้
สองร้อยเมตรนะครับ ขึ้นเขาลงเขา ไปครับเดินต่อ
หรือว่าใกล้ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เออ
ไป พอสมควร ไปครับสู้ต่อ นี่ตอนนี้เราก็จะมาถึง จุดชมวิวแล้วนะครับ ก็ทางค่อนข้างชันเลย
นี่คือประวัติของเหวนรกใช่ไหม เป็นไงบ้างน้ำตกเหวนรก ฮะ
โคตรไก่
ไกลมากเหรอ
เออ โคตรไก่
ทางเดินเข้ามาเนี่ย มา
ไม่ไหวแล้ว
น้ำตกเหวนรก
ไม่ไหว
เร็ว <laughs> ไม่ไหวก็ต้องเดิน เร็ว เร็ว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 
ไป
นี่ครับน้ำตกเหวนรก เริ่มมีเด็กงอแงแล้วนะครับ เริ่มเดินไม่ไหวแล้ว ดูทางนะครับ เกือบเกือบเก้าสิบองศาครับความชัน
ไม่กล้าสุด
นี่จะดูทางลง
สอง
ในกล้องยังชันขนาดนี้นะครับของจริงชันมาก ไปแล้วครับ บอกเลยว่าน้ำตกเหวนรก มีจริงครับ
โคตร
ใครที่เดินไม่ไหวก็จะมีจุด เอส โอ เอส นะครับไว้คอยบริการแล้วก็จุด ให้ยาดม นี่ก็จะมี ดมเปล่า เฮ้ยมันช่วยนะกระตุ้นให้การเดิน
ฮะ ไม่เอาเลย
อันนี้คือแอมโมเนีย ขอบคุณครับ นี่จะมี ไปคอยบริการ โอ้ โอ้โหเป็นไงบ้าง กลิ่นแอมโมเนีย อย่าดมแรงนี่ เดี๋ยวมึนหัวนะ <laughs> โอ้ย เป็นไงบ้างเหวนรก ฮะ เอาเรื่องมะ เหวนรกเอาเรื่องนะ เดินไกลเดินไม่ไกลนะ แต่ทางค่อนข้างชัน
ใครที่เสียเดินเอายาดมด้วยเด้อ
อ๋ออ๋อจะดมด้วยใช่ไหม แล้วก็น้ำเปล่านะ
เออ
มีน้ำเปล่า เป็นไงบ้างครับ
จะบอกว่าเราก็อย่างเดียว
นรกไหม
โอ้ โอ้
ฮะ
โอ้
โคตร ก็ใครจะมาก็เตรียมยาดมเตรียมน้ำด้วยนะครับ
น้ำเย็นเด้อ
อืม อันนี้ก็คือ สภาพของคนที่ เดินลงไปนะครับ น้ำตกเหวนรก ไม่ไหวแล้วต้องเกาะแล้ว <laughs> เหวนรกล่าสุดครับ
น้ำตกแห่งนรกจบแค่นี้
จบแค่นี้ทำไมถึงจบแค่นี้
โคตรเหนื่อย
<laughs> ไปครับลาไปก่อนครับกับน้ำตกเหวนรก
นะ โคตรนรก ช่องธิดาพาทัวร์กดสับกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย